Everyone silence. Listen to my money.
สวัสดีค่ะ แอดมินก็ห่างหายจากการอัดเสียงไปหลายวันเลยค่ะ เหตุก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นหวัดนะ ตอนนี้เสียงก็ยังอู้อี้อยู่เลยค่ะ แต่เนื่องจากว่ากลัวทุกคนคิดถึงเสียงนี้ไง วันนี้ก็เลยขอมาพูดคุยเมาท์มอยกันสักนิดสักหน่อยบ้าง เกี่ยวกับบรรยากาศคอนเสิร์ตที่ไต้หวันนะคะ ที่เกาสงนะ จะบอกว่า Money Everyone Silent ยังคงตรึงตราตรึงใจแฟนๆที่นู่นกันอยู่เลยค่ะ ง่ายๆก็คือแฟนๆส่วนใหญ่พร้อมใจกันเงียบเมื่อน้องลิสเนี่ยร้องท่อนนี้จบ วงก็หยุด stop แบบอัตโนมัติ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นที่รู้กันดีนะคะ ว่าจะต้องส่งเสียงกรี๊ดแบบสุดพลังเสียงให้กับศิลปิน เอาชนิดที่ว่ากลบทั้งเสียงดนตรีแล้วก็เสียงร้องกันไปเลย ต้องบอกเลยว่าแฟนๆรู้งานกันดีมากเลยค่ะ คือความ Impact มันก็เลยเกิดขึ้นตามคลิปเป๊ะๆ แถม performance เองของน้องลิซ่าแล้วก็ความ visual ของตัวน้องเอง ก็ติดตาตึงใจแฟนๆจีนที่นู่นกันเยอะแยะเลยทีเดียวเชียว จนกระทั่งชื่อน้องลิซ่านะคะ แล้วก็การแสดงคอนเสิร์ตที่เกาสงได้ติดเทรนด์ hot search ในเวยป๋ออีกครั้ง หลังจากที่แฟนๆส่วนใหญ่ก็ได้ไปรับชมการแสดงของน้องมาตั้งแต่วันแรกที่เกาสงเลยค่ะ อ่ะก็ถือว่าสวยวันสวยคืนนะคะ แล้วก็ใกล้จะ ยี่สิบหก ปีแล้ว อีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น รู้สึกว่าวันเกิดน้องก็น่าจะไปใกล้เคียงนะ กับช่วงคอนเสิร์ตที่กรุงมะนิลาในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มีนาคมนี้ด้วย เอาเป็นว่าสถานีต่อไปที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ก็น่าจะมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับน้องลิซ่าอย่างแน่นอน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอมาเม้าท์มอยกันต่อในคลิปนี้ก็คือพ่อสองหนุ่ม fanboy ค่ะ ขอเรียกว่าลิลลี่สาขาจีนไต้หวันแล้วกันเนาะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อ Patrick แล้วก็ Wang Ta Lu ค่ะ นี่คือ fanboy จีนของน้องลิซ่าแบบตัวยงเลยนะ คือเทียบง่ายๆให้ใกล้เคียงก็น่าจะแนวๆพี่เกรซพลของไทยเรานี่แหละค่ะ คือเป็นดาราเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อแล้วก็ชอบน้องลิซ่ามากๆ ติดตามผลงานของน้องลิซ่ามานานมากแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ไปออกรายการอะไรหรือให้สัมภาษณ์อะไร ก็จะออกตัวเสมอนะคะว่าผมชอบลิซ่า คือถ้าใครติดตามแอดมินมานานจะเห็นว่าในคลิปก่อนๆตัวแอดมินเองก็ลงข่าวของสองหนุ่มไปหลายคลิปแล้วนะ แล้วก็ถ้าใครตามข่าวน้องลิสมานาน ก็พอได้ยินสองชื่อนี้เนี่ย ก็จะรู้เลยว่านี่คือพ่อ fanboy จีนตัวยงของน้องลิสที่หน้าตาดีมากๆสองคน ตัวจริงอ่ะก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะสำหรับหนุ่มตาลูแล้วก็หนุ่ม Patrick ซึ่งปัจจุบันค่ะหนุ่มตาลู่เขามีแฟนแล้วนะ และแฟนเขาเองก็เคยเป็นลูกศิษย์ของเหล่าซือลิซ่าในรายการ Youth with You ด้วย นั่นก็คือสาวสวยโจอี้ชัวค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆได้เห็นหนุ่ม Wang Ta Lu ได้เดินทางไปดูคอนเสิร์ตสี่สาว BLACKPINK มาที่เกาสง หนุ่มต้าลู่เนี่ยเขาก็ได้ควงคู่กับแฟนสาวสุดสวยไปนะคะ พร้อมกันนั้นก็ยังมีน้องสาวของตัวเองไปดูการแสดงของเหล่าซือลิซ่าด้วย อ่ะก็ถือว่าได้เห็นการแสดงของน้องลิซ่านะคะ บุคคลที่ตัวเองแอบปลื้มแล้วก็ชื่นชอบมานานสักทีหนึ่งแล้ว เขาชอบขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าคบเต้นเพลงลิซ่าเต้น ไปออกทุกรายการก็บอกเสมอว่าเขาชอบลิซ่ามากๆ ส่วนจะมีรูปหลังเวทีหรือเปล่า เดี๋ยวเราคงต้องรอดูกันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรหลุดออกมานะ ส่วนอีกคนที่ยังไงยังไงก็ต้องไม่พลาดคอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือนักแสดงหนุ่มหล่อ Patrick ค่ะ จะไม่ไปดูได้ไงล่ะคะ เพราะว่าหัวใจมันเรียกร้องให้เจอลิซ่าขนาดนี้ สำหรับหนุ่ม Patrick ค่ะ ก็คือรอเจอตัวจริงน้องลิซ่ามานานมากแล้ว แล้วก็ สองสาม วันที่แล้วเนี่ยก็เลยฝันเป็นจริงสักทีนึงนะคะ ก็ได้เจอแล้วค่ะ แต่เป็นการเจอกันแบบไกลๆผ่านการแสดงของน้องลิซ่าบนเวที เอาจริงๆแฟนๆน้องลิสเองก็อยากเห็นหนุ่มหล่อ Patrick นะคะ กับน้องตาลูว่าเอ่อทั้งสองเนี่ยจะมีโอกาสได้ถ่ายภาพคู่กับน้องลิซ่าหลังเวทีไหม ก็ต้องบอกว่าสองหนุ่มเขาชอบของเขามานานแล้วอะค่ะ คือเขาปลื้มมาตั้งแต่แรกๆเลย ไม่เคยเปลี่ยนใจด้วย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าสองหนุ่มได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่าสักทีหนึ่งเนี่ยเขาก็คงจะดีใจกันมากๆ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็ได้ตีตั๋วไปเห็นการแสดงของน้องลิซ่าด้วยตาตัวเองกันมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอามาเม้าท์มอยไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ
Twerking, twerking, what up, what up, dollar, dollars dropping on my ass tonight.